สร้างความเชื่อมั่นที่จังหวัดระยองนี่เองนะคะ ตอนนี้ทุกภาคส่วนก็ระดมกำลังกันไปสร้างความมั่นใจให้กับจังหวัดระยอง และนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองนะคะ ส่วนการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ดำเนินการต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 แล้วค่ะ เราจะไปติดตามจากคุณ Phattraporn Tanngam รายงานสดจากห้างแพชชั่นค่ะ คุณภัทราพรคะ
คุณจิรชตาคุณอนุชาคะเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับผลการตรวจหาเชื้อโควิดของประชาชนที่จังหวัดระยองกว่า 2,500 คนล่าสุดทั้งหมดนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดค่ะแต่ว่าส่วนที่เหลือนั้นยังคงต้องรอผลตรวจจากห้องแลบอยู่ขณะเดียวกันสถานการณ์ที่จังหวัดระยองนั้นยังคงต้องให้กำลังใจคนระยองกันอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศในขณะนี้ค่ะถือได้ว่าทั้งการดูแลสภาพจิตใจรวมถึงการประกอบกิจการต่างๆนั้นต้องขับเคลื่อนเดินหน้ากันไปให้ได้ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายในห้างสรรพสินค้าแพชชั่นนะคะที่เคยมีกลุ่มทหารอียิปต์เกือบ 30 คนมาท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาแม้ทางห้างจะปิดเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อมาแล้ว 2 วันแต่การกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งในช่วง 2 วันนี้แทบไม่มีลูกค้าใช้บริการในช่วงที่คนระยองนั้นยังคงต้องการความเข้าใจและกำลังใจเพื่อก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะทีมข่าวก็เจอกับอดีตผู้จัดการธนาคารกรุงไทยนะคะที่ทำงานอยู่ภายในห้างแพชชั่นค่ะเธอเดินมาที่ห้างและหิ้วของมาฝากให้กำลังใจกับเพื่อนพนักงานที่เคยร่วมงานด้วยกันหลังจากทราบว่าห้างแห่งนี้ต้องปิดให้บริการและตั้งใจอยากมาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ผลที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้กระทบต่อความรู้สึกทางใจของคนระยองเท่านั้นแต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการอย่างผู้บริหารห้างแพชชั่นก็ยอมรับค่ะว่ากรณีทหารอียิปต์ทำให้ห้างเจอผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของห้างรวมถึงนักท่องเที่ยวและคนในจังหวัดหวาดกลัวจึงอยากร้องขอความเห็นใจเพราะว่าไม่ใช่ความผิดของทางห้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราทำดีที่สุดแล้วอะแต่เรากลับมาเจออะไรที่มันแบบ มาโดยที่แบบว่าพวกเราคนระยองทุกคนไม่มีใครที่มีความผิดแล้วทุกคนก็พยายามปกป้องตัวเองด้วยหน้ากาก พวกเราใส่หน้ากากพวกเราล้างมือกันตลอดเวลาพวกเราไม่เคยประมาทอะค่ะไม่เคยกาดตกเลยแต่พอเจออย่างเงี้ยมันเหมือน <laughs> โดนฮิตบอมเข้ามาแบบ เนี้ยค่ะเลยอยากขอความเห็นใจแล้วก็ไม่อยากว่าให้ ทุกๆคนมารังเกียจชาวระยองด้วยกันเองด้วย
การเร่งสร้างความเชื่อมั่นนะคะก็ยังทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองในฐานะพ่อเมืองค่ะลงพื้นที่มาติดตามและให้กำลังใจผู้บริหารรวมถึงพนักงานภายในห้างเมื่อวานนี้พร้อมกับระบุถึงกรณีที่หลายจังหวัดนั้นมีคำสั่งให้ประชาชนในจังหวัดของตัวเองต้องกลับไปกักกันตัว 14 วันหลังจากเดินทางมาที่จังหวัดระยองนั้น ประเด็นนี้ค่ะที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของคนทั้ง 8 อำเภอในจังหวัดระยอง ซึ่งทางจังหวัดนั้นประกาศครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงโควิดอยู่เพียง 2 แห่งเท่านั้นค่ะ ก็คือโรงแรมดีวารีดีว่าเซ็นทรัลและที่ห้างสรรพสินค้าแพชชั่น ส่วนพื้นที่อื่นๆในจังหวัดระยองนั้น ถ้านักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วต้องกลับไปที่ภูมิลำเนา ก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวค่ะ
อันนี้ทาง จังหวัดได้ ชี้แจงไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้ว ว่า กรณีที่จะกักตัวเนี่ย ก็ขอให้กักเฉพาะคนที่มาในพื้นที่เสี่ยงเท่านั้น ไม่ใช่ว่ามาจาก อำเภอไหนอื่นๆที่นอกอำเภอเมืองนะครับ แล้วมาในพื้นที่ระยองเนี่ยซึ่งไม่เกี่ยวกัน ซึ่งไม่มีความเสี่ยงเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องกักตัวอยู่แล้วนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขก็ทำความเข้าใจไปกับ จังหวัดอื่นๆแล้วทั่วประเทศ
สำหรับผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นต่อจังหวัดระยองนั้นยังทำให้เช้าวันนี้ค่ะคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรือว่ากกร.จังหวัดระยองประกอบด้วยชมรมธนาคารจังหวัดระยองสภาอุตสาหกรรมหอการค้าสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้องประชุมร่วมกันเป็นวาระเร่งด่วนเพื่อกำหนดมาตรการเสนอรัฐหลังจากประสบปัญหาจากผลกระทบกรณีทหารอียิปต์ค่ะซึ่งมีผลต่อห่วงโซ่ภาคธุรกิจและบริการนะคะต้องช่วยกันขับเคลื่อนให้ทุกคนนั้นมีความเชื่อมั่นกันค่ะว่าระยองเป็นจังหวัดที่มีความปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตและท่องเที่ยว ซึ่งสถานการณ์ของโรงแรมที่จังหวัดระยองนั้นไทย PBS พบว่าซบเซาหลายที่ค่ะมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์อย่างเช่นโรงแรมแห่งนี้ค่ะจากปกติเคยมีผู้เข้าพัก 70% ของจำนวนห้องพักที่มีกว่า 70 ห้องแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดระยองซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับโรงแรมแห่งนี้ค่ะแต่ว่าก็ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อยอดการเข้าพักถูกยกเลิกด้วยเหมือนกันกับโรงแรมอื่นๆแทบทุกแห่งที่กำลังเกิดขึ้นในจังหวัดระยองค่ะ
แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เหลือ 5% ก็แบกรับต้นทุน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมา เป็นสัก 50% แต่เจอ ทหารลูกเรืออียิปต์เนี่ย ก็ลดลงไปก็คือลูกค้าก็ cancel นะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรุ๊ปที่ cancel แล้วก็ ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนลูกค้าบริษัทก็ cancel ไปส่วนหนึ่งครับ
เริ่มทยอยการ cancel จากเหตุการณ์ทหารอียิปต์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่วันที่ออกข่าวเลยครับ
ที่ศูนย์สคบแถลง
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็โทรศัพท์มา cancel ตลอด ยอดก็ drop ลงไปอีกนะครับ
ส่วนความคืบหน้าผลการตรวจหาเชื้อโควิดของกรมควบคุมโรคที่จังหวัดระยองนะคะซึ่งใช้สถานที่2แห่งตรวจเชิงรุกเพื่อเข้าถึงกลุ่มเสี่ยงก็คือบริเวณหน้าห้างแฟชั่นและหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลค่ะ มีสัญญาณที่ดีนะคะตั้งแต่วันแรกไปแล้วค่ะเมื่อผลตรวจของวันแรก103ขออภัยค่ะเมื่อผลตรวจวันแรก 1,336 คนทั้งหมดไม่พบเชื้อโควิดค่ะและผลตรวจของกลุ่มที่2ออกตามมาแล้วนะคะ 1,252 คนที่ตรวจกันไป 15 กรกฎาคมก็เป็นสัญญาณที่ดีเช่นกันค่ะเมื่อ 1,200 ขออภัยค่ะเมื่อจำนวนคน 1,247 คนนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดส่วนอีก 5 คนนั้นยังอยู่ระหว่างการรอผลจากห้องแลบนะคะและผลตรวจล่าสุดกลุ่มที่ 3 ที่ตรวจกันไปเมื่อวานนี้จำนวน 1,244 คนล่าสุดมีผลยืนยันออกมาแล้วเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะพบว่า 500 คนนะคะที่มีผลจากห้องแลบไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดค่ะส่วนอีก 700 กว่าคนนั้นผลขณะนี้ยังอยู่ในห้องแลบนะคะซึ่งการตรวจหาเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงโควิดที่ผ่านมาตรวจไปแล้ว 3,000 กว่าคนในแง่ของการควบคุมโรคเขตเมืองประเมินว่าเมื่อรู้ผลการตรวจครบ 4 วันหรือว่าครบ 1 สัปดาห์ก็จะสามารถประเมินสถานการณ์ภาพรวมการควบคุมโรคของจังหวัดระยองได้ซึ่งขณะนี้ก็ประเมินว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากนะคะเพราะว่ากลุ่มที่มาตรวจนั้นยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดค่ะ
ขอบเขตของการระบาดเนี่ยเราเชื่อว่าเราขยายขอบเขตวงไปได้กว้างพอที่จะมองเห็นสถานการณ์ได้หมายความว่าเหมือนจะอยู่ในมือที่เราจะจัดการได้ครับเพราะว่าเราขยายไปตั้ง 1,000 กว่ารายแล้ว รวม2วันก็ 3,000 กว่าราย3วันกับ 4,000 กว่าราย4วันเนี่ยมันเพียงพอที่จะบอกสถานการณ์ภาพจริงของทั้งจังหวัดได้คิดว่าไม่เกิน1สัปดาห์ก็เปิดพื้นที่ที่จะดำเนินการเข้าสู่ภาวะปกติของจังหวัดระยองได้
สถานการณ์ที่จังหวัดระยองขณะนี้นะคะยังมีทีมอาสาที่เดินทางมาจากโรงพยาบาลสวนปรุงเป็นทีมแพทย์จากเชียงใหม่นะคะทีมดูแลสุขภาพจิต MCAT ค่ะเดินทางมา800 กว่ากิโลเพื่อมาถึงที่นี่ในการช่วยดูแลสุขภาพนะคะของคนระยองด้วยค่ะว่าที่ผ่านมานั้นถ้าใครมีความเครียดก็สามารถมาปรึกษากันได้ที่หน้าห้างแพชชั่นแห่งนี้นะคะแล้วก็ช่วงเวลาบ่าย 2:30 วันนี้นะคะรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะค่ะจะลงพื้นที่มาแถลงถึงมาตรการต่างๆแล้วก็ขับเคลื่อนระยองไปสู่การเดินหน้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้คนระยองนั้นมีกำลังใจและกำลังกายฟันฝ่ามรสุมครั้งนี้ไปได้ค่ะคุณจิรชตาคุณอนุชาคะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตาม